สวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอมเลาะทุ่งครับ เอฟ ซี มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งพร้อมทีมงานครับ เดินทางมาติดตามตัวเลขกับคุณพ่อสุนทรครับนี่ นั่งอยู่นี่ครับใส่เสื้อแดงแจ๊ะเลยครับ เอฟ ซี งวดที่ผ่านมา ศูนย์เก้า ครับ ศูนย์เก้า มีโชคครับ แล้วก็ เจ็ดแปดแปดเจ็ด ครับ เอฟ ซี ทั้งล่างทั้งบนเนาะ งวดนี้สิให้รวยครับฝันจะๆครับ ฝันว่าได้กินลาบม้าครับ กินลาบม้าม้านี่แหละครับ เอฟ ซี ม้านี่ม้าตัวเป็นๆนี่แหละครับ เอามาตุยครับลาบเลือดแดงจึงคืงเพิ่นว่า ครับ เอฟ ซี ได้กินเต็มปากครับ ผู้เฒ่ามาหาคนนี่สิเป็นเจ้าที่เจ้าทางครับ เอาม้ามาให้แล้วก็ให้เลขนำสามตัวจะๆงวดนี่ครับสิเป็นตัวใดครับรวยต่องวดกับคุณพ่อสุนทรครับพร้อมแล้วครับ ไปรับชมกันครับ
สวัสดีครับ
ครับ
คุณพ่อสุนทรสวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อสุนทรครับสวัสดีครับ
คุณพ่อสุนทรสวัสดีค่ะ
ครับผม
หวดบ่หันเขาเนาะค่ะเนาะ
เขาแม่นบ่เพราะว่าเขาได้เลขเพิ่นหนึ่งหันเนาะเลขคุณ
ค่ะ
เขา
พ่อเราเขาเด้
ศูนย์เก้า ศูนย์เก้าเนาะครับคุณพ่อ
แม่น
ศูนย์
เข้าแปดเจ็ดค่ะเข้า
เขาแปดเจ็ดบ่
หืม
ค่ะ
แปดเจ็ดก็เข้า
นั่น
ศูนย์เก้าก็เข้า
ศูนย์เก่ากับเขา
เนี่ย
เป็น
เขาทั้ง
เอ้
หยังต้อง
บนทั้งล่าง
ยเข้าทั้งล่างทั้งบนเอาถือ
โอ
แมน
มานะครับ
้ย แตกบนแตกล่างครับผม
แตกบนแตกล่าง
ค่ะ
แปดเจ็ด
หรือให้เอฟ
ศูนย์เก้า
ซีเบิ่งนะคะ
คันฝันเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์นี่คักขนาดเลย
อืม
มาทุกรอบ
ฝันเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์เนาะ
ฝันเกี่ยวมอไซค์
ครับผม เอาผัดเบิ่งเขาจะว่าเอาคือเป็นจังซี่มันต้องตัดเอาครับผมตัวเลขต้องตัดเอาเนาะค่าเขาอีหลีจังๆเลยมันก็หายากอยู่ครับผมมันก็มีบ้างอยู่แต่ว่าก็เฮาก็สลัดขึ้นจักหน้อยเนาะครับผมเนาะการซื้อ
ครับ
เฮาก็ตัดเล่นแหน่ธรรมดาครับผมอ่ะ เอางวดที่ผ่านมาก็คือผ่านมาครับผมเอางวดนี้ละงวดนี้เอาแบบตรงๆเลยเนาะพ่อเนาะ
สวัสดีครับคุณพ่อ
ตรง ๆเลย
บ่ต้องตัดเลยเนาะ
งวดนี้
แม่นเอาแบบตรงๆเลยพ่อระหว่างงวดนี้
วันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ
ฝันว่าจังไดพ่องวดนี้
งวดนี้นี่ ฝันว่าผู้เฒ่าไปแล้วเพิ่นเอาหมามาให้
ผู้เฒ่าเอาหมามาให้
ม้า
มามา
เออ
อ๋อ
เอาม้ามาให้เป็นโตเลย
โอ้
ลอกคราบมาพร้อม
มาสี่ขานี่บ่อืม
เออ ผู้เฒ่าห้าคน เพิ่นลอกคราบมาให้เลย
โอ้
เอามายกขึ้นใส่ถิ่มใส่กะละมังแหล้วไปก้อยสู่เท่านั้นกิน โอ้ เท่านั้นไปเฮ็ดกินเพิ่น กินเลือดเต็มปากเลยนะ
โอ้ โอ้มาเขาเจ้าขามานี่บ่
เออเขาฆ่ามา
โอ้ยเอาไปก้อยสู่แม่น้อยกิน
แต่ว่าเขาบ่ได้สับ บ่ได้สับต่อสับหยังมา เขาเอามาเป็นโตเลย ขาก็ยังอยู่คือเก่ายกมาเลย
โอ้
เทิงขาเทิงหัวนั่น ยกมาแต่เรา เราก็ไปเฮ็ดกินตั่วบาดนี้
อืม
กินก้อยอิ่ม ข้อยก็ได้กินนำเพิ่นคำหนึ่งบ่ ฮะ
ถ้าผู้บ่เคยกินได้ยินก็สิตกใจเนาะบ่าวแอมเนาะ
เออ
ครับผมพ่อเทืองครับ
แต่เราก็บ่อันนี้เนาะ
ฮ้วยกินมาแซ่บแล้วมาบาดนี้
นั่น
โอ
คัน้ผู้เคยกินมันก็เป็นเรื่องธรรมดา
เออเออ
ครับ
กินแซ่บแล้วบาดนี้
อืม
เออ เท่านั้นกินแต่ว่าเลือดอาบเลยแหละเลือดเต็มปากเลยเออ
อ๋อ โอ้จนอาบบ่เลย โอ้
กินเลือดเต็มปากเลาเลยนะ
ครับ
กินก้อยม้า
ผู้ใดล่ะเอามาให้พ่อ
ผู้เฒ่าห้าคน
ผู้เฒ่าห้าคน เอามาให้พ่อ
เอามาให้ บ่มีแนวให้แหล้วเพิ่นว่ามีแต่ตัวนี้ล่ะเพิ่นว่า ผู้เฒ่าห้าคน
เพิ่นมาหาพ่อบ่
มาหาผมอยู่เรือนนี่แหล้ว
โอ้ มาหาฮอดเรือน
เออ
เป็นคนเป็นหมู่พวกกันจั่งซี้บ่พ่อ
บ่แหล้วเพิ่นเป็นผู้เฒ่า คนนั้นสิมีรุ่นพู้นแหล้ว สิเจ็ดสิบแปดสิบก็มี
โอ
ผู้เฒ่านั่น
้ อือ ๆ ๆ ๆ
กับเด็กน้อยอีกผู้หนึ่งเพิ่นมานำกัน
มานำกัน
เออ เป็นหกกับเด็กน้อยนั่น
โอ้ เอามาส่งฮอดเรือนเลยโชค
ครับ
มาลงฮอดเรือน
ใหญ่แล่นต่ำเลยบ่าวแอมแนวนี้
โชคใหญ่โชคใหญ่แม่น ๆครับ
เนาะ
ครับ
นั่นแหล้วผมก็สิ
แม่นเลยครับ
คาดว่าจักสิว่าจั่งใด จักสิแปลว่าจั่งใดบาดนี้
หือ
ผมบ่สิแปลว่าจั่งใดน้อ จั่งว่า สิมา
เพิ่นบ่ได้บอกเลขบอกเบอร์บ่
บ่
แต่ว่าหั้นเอาแต่ม้าที่ว่าฆ่าแล้วมาให้
เออ เอาแต่ม้ามาให้เป็นโตเลย
ครับ
สี่ ม้าก็สี่ขา
อืม
ม้าก็ห้า
แบบนี้ แบบนี้ต้องให้ ต้องให้ภรรยาเพิ่นเป็นคนแปลครับผม พ่อสุนทรนี่เพิ่นเคยฝัน
เออ
ฝันได้จั่งซี้ล่ะ แล้วแม่น้อยเป็นคนแปลนี่เข้าเป๊ะเลย
ฝันได้จั่งซี้ เออ ให้เพิ่นน่ะเป็นคนแปล
ตัวใดมันเป็น เลขตัวใดแปลเลข
ผมก็ว่า สิ ม้าก็ห้าหั้นแหล้ว
ม้าก็ห้า
เออ มันสิห้าสี่บ่รึ เก้าเก้า รึห้าเก้าสี่บ่รึจั่งใด
ห้าเก้าสี่
ม้าก็สี่ขาหั้น
อ๋อ ม้าสี่ขา
<laughs>
มาห้าคนผู้เฒ่า
เออ ผู้เฒ่ามาห้าคน
ผู้เฒ่านี่ก็เก้า
เออ สิเก้ามัน
อืม เก้าห้าสี่ก็คืออยู่เดะล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ
เก้าห้าสี่
เลขช่วงนี้แฮ่งออกแต่เลขพี่เลขน้อง งวดก่อนก็แปดเจ็ด
เลขพี่เลขน้อง
คืออยู่เดะ โอ้ คันคุณพ่อสุนทรแปลสิแปลเป็นเก้าห้าสี่
เก้าห้าสี่
เพราะว่ามีแต่ผู้เฒ่ามานั่นห้าคน
มีผู้เฒ่าห้าคน
อืม ผู้
ครับ
ม้าก็สี่ขา
เฒ่า ผู้เฒ่าน้ำเก้ามาห้าคน
<chuckles>
ม้าสี่ขา เออมันก็แม่นเดะเนาะ
ครับ
แม่น
ตรงเป๊ะเดะ
ครับ
เก้าห้าสี่ คือคือคือ
ครับ
แม่นความคุณพ่อเลาเว้าล่ะนี่
อือ แล้วแต่เพิ่นสิเอาหยังใส่อีก
อืม
ครับ
<chuckles> บาดนี้
แน่คัน คันคุณแม่น้อยแปลนี่คุณแม่น้อยคิดว่าเป็นตัวใดครับที่คุณพ่อเลาฝันนี่
อันบ่ฮู้ตัวนี้แปลแปลก็ว่าเป็นอันนี้อยู่
เป็นตัวเดียวกันอยู่กับคุณพ่อเลาแปลนี่บ่
ก็ว่าเป็น บ่แปลเป็นเก้าห้าอยู่
เก้าห้าอ๋อ
อ๋อเก้าห้าก็อยู่ในนี้คือเก่า
ครับ
ตัดนี่นี่
<laughs> เก้าแก่เก้าห้า
เออ ตัดเอาในนี้ครับผมเก้าห้า
เออ มันมีแต่เก้าห้า
ผู้เฒ่าก็เก้าหั้นนะ
อ๋อ แม่นแม่นแม่น
มาก็คิดว่าหาได้มานั่น
กับ กับแปลเป็น ทำนองเดียวกันอยู่ครับเพียงแต่คุณพ่อเราสิละเอียดกว่า
ครับ
เออ
หมอว่าง่ายๆซะคือ
แม่น
คือผู้เฒ่ามาหาคนผู้เฒ่าก็น้ำเก้ามาหาคนก็คือหามาตัวหนึ่งมันมีสี่ขาเลยแปลเป็นหาเก้าสี่
ครับ ครับ
แม่น้อยว่าแปลเป็นเก้าหาก็แม่นอยู่ครับผม
เอามาหามาเป็นโตนั่นนะก่อมัน
เนาะพ่อเนาะ
อืมครับๆ
เอามาให้ฮอดเฮือนฮอดซ่านเนาะ
เอามาให้เรือน
คันสองตัวมันก็สิบ่แม่นโชคใหญ่เนาะมันต้องสามตัว
ครับ
จั่งว่า
ครับ
แต่แต่ว่า เอฟ ซี บ่มักก็ตัดเอาเนาะครับผมเนาะก็เว้าไปตามพอเราแปลไปซั่นล่ะครับผม
เออเออๆตัดเอา ครับ
ครับ
แต่ว่า
ตัดเอา
แม่นอีหลีครับ คุณพ่อสุนทรเป็นคนที่ฝันแม่นอยู่ครับผม ฝันแม่นแปลได้ บางครั้งเพิ่นก็แปลให้บางครั้งก็เป็นแม่น้อย
มาก็มา เฮ็ดกินอยู่ กินแบบอิ่มแล้วเท่านั้น
โอ
เลือดเต็มปากเลยแดง
้
เออ
จึ่งครึ่งเลย
เออ
เลือดเต็มปากเต็มคอ
กินก้อยหมา
อายุคุณพ่อจักปีล่ะครับตอนนี้
หกสิบสาม
อายุ หกสิบสามปี
สาม
เอา เอา สี่หก นำแหน่ครับ สองตัวนั่น เพราะว่ามา หก คน ผู้เฒ่า ห้า เด็กน้อยผู้หนึ่ง ม้า สี่ขา
อืม
มาสิ
เอา สี่หก นำแหน่
เอา
เนาะครับเนาะ เป็นเลข สองตัวไปเลยครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งแปลให้
ครับบ่าวแอมเพิ่นแปลให้เนาะ
ครับ
ก็บอกให้ฟังครับผมมันก็เป็นเรื่องธรรมดาครับแอดมินเฮาก็มี
ครับ จดเลยครับแอดมินครับผม
ความคิดเห็น แตกต่างกันแหน่จักหน่อยก็บ่ว่ากันดอกครับ เพราะว่าคือพอเที่ยงเว้าล่ะครับ
ครับ
ตัวเลขมันก็มีทั้งบนทั้งล่างเนาะบ่าวแอมเนาะข้างบนมันก็มีสามตัวข้างล่างก็มีสองตัว
ครับผม ครับ
มันก็สามารถมาได้ทั้งบนทั้งล่างคือกันครับผมเก้าห้าสี่แล้วก็หกสี่โอ้สี่หกเนาะ
ครับ สี่หก ครับ
สี่หกครับผมกับฝันประมาณนี้แม่นบ่พ่อเอามาให้แล้วเพิ่นก็ไปจังไดบัดนี้ซุ่มเพิ่น
ครับครับๆ ผมว่าเพิ่นก็หนีเพิ่นเมือบ้านเพิ่นติ
พากันเมื่อเลย เพิ่นเอารถมาบ่พ่อหรือย่างมา
เมือเลย บ่รู้คือกัน
บ่ฮู้คือกันแต่ว่าปรากฏว่าเพิ่นมาฮอดเฮือนเฮาเลย
เออ เห็นมาฮอดเรือนเลยเห็นแต่เพิ่นเอาม้ามาให้เป็นโตเลย
อื ม อ่ะครับผมเนาะก็สิประมาณนี้ล่ะครับผมเก้าห้าสี่ เก้าห้าสี่กับสี่หกนี่บ่าวแอมเป็นคนแปลให้เด้อครับผม
ครับผม
มักก็ค่อยจัดบ่มักก็เอาแต่คุณพ่อสุนทรเพิ่นแปลให้ก็ได้ครับผมเก้าห้าสี่บ่ว่ากันครับผมเนาะ
ครับ
หลายคนหลายแปล
ตัวเลขของพ่อสุนทรครับ เอฟ ซี พ่อสุนทรเนาะครับเนาะแตกทั้งบนทั้งล่างครับงวดที่ผ่านมาครับงวดนี้ขอให้มีโชคใหญ่กับพ่อสุนทรอีกครับ เอฟ ซี เป็นเลขสามตัวครับ เก้าห้าสี่ เก้าห้าสี่ ครับ เอฟ ซี เลขสองตัวนี่เป็น สี่หกสี่หกเนาะครับเนาะบ่าวแอมเราทงแปลให้ครับ เอฟ ซี ขอให้มีโชคใหญ่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งครับมื้อนี้ครับ เอฟ ซี บ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุครับ